เป็นคนที่ชอบใช้อะไรที่มันแบบมีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วมันดูเก๋ ดูมี item ที่ไม่เหมือนใคร หยิบขึ้นมาแล้วเพื่อนต้องเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วก็เอ๊ะ เอ๊ะ แกซื้อที่ไหน เอ๊ะ มันคืออะไร แต่ที่สำคัญมันจะมาแค่ลูกเล่นดีไซน์ความสวยงามอย่างเดียวไม่ได้ สินค้าก็ต้องดีด้วยนะคะ สินค้าก็ต้องดีด้วย พี่ปาปาขอบคุณหัวใจนะคะ อ่ะนะคะ หนุ่มๆจะซื้อไปฝากสาวๆพลอยว่าก็ประทับใจมากๆ ตัวนี้ทุกคนมันเป็นลิปที่เป็นสายสุขภาพเพราะอะไร เพราะหนึ่งมันช่วยเราในเรื่องของการที่ลดการฉีดฟิลเลอร์ หรือลดปริมาณการใช้สารเติมเต็ม ที่หลายคนไม่อยากเจ็บตัว ไม่อยากเจ็บปากนะคะ หรือบางทีเจ็บแต่ก็ไม่อยากเจ็บบ่อย ไม่อยากเจ็บเยอะนะคะ เอ่อ ขนาดเราฉีดมาแล้วเรายังรู้เลยว่าบางทีเหมือนร่างกายเราพักผ่อนภูมิน้อยภูมิตกอ่ะ บางทีก็ยังมีปัญหาแบบ เดี๋ยวบวมเดี๋ยวยุบจริงๆ มันเป็นเหมือนกัน แล้วคนที่ฉีดฟิลเลอร์จะรู้ดี ซึ่งมันมีปัญหาอีกหลายอย่างมากที่มันซ่อนอยู่ภายใต้ความสวยงามที่ผู้หญิงทุกคนพยายามแลกได้มา แต่เราก็รู้ว่าบางอย่างมันก็จำเป็นแหละ แต่แค่เรารู้สึกว่าเอออยากจะมีตัวเลือกสำหรับคนที่เขาอยากจะได้ทางเลือกนะ ซึ่ง ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมให้แบบเราดูมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น เพราะคนเราเวลาอายุเยอะขึ้น ปากมันจะเนื้อปากมันจะบางลง และมันทำให้รูปริมฝีปากของเราอะดูหน้าแก่ เพราะว่าเนื้อปากมันไม่อวบอิ่มถูกไหมคะ และประเด็นก็คือ เอ่อมันไม่มีวิธีอื่นนอกจากการใช้สารเติมเต็ม หรือการนั่งวาดปากขึ้นมาหรือทาขึ้นมา แต่ตัวเนี้ยเขาจะมีสารสกัดหรือ ingredient ที่เป็นนวัตกรรมนะคะ เลียนแบบการทำงานของฟิลเลอร์ ก็คือ ในทั่วไปในท้องตลาดที่เราเจอเขาส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวเอ่อลิปปลอดสารพิษสารเคมีอย่างเดียวเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นการใส่สารสกัดชุ่มชื้นไฮยาหรือว่าการผัดริมฝีปากให้มีความสดใสกระจ่างใส ตัวนี้จะมีสารสกัดจากต้นอ่อนของพืชที่นำเข้าจากสเปน ตัวสเปนไม่ใช่สเปน ตัวนี้จะมีสารสกัดจากต้นอ่อนของพืชที่นำเข้าจากสเปน ตัวนี้เขาจะช่วยอะไร เขาจะเป็นตัวหนึ่งที่ได้รับ trademark ด้วย เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการกระตุ้นไลปิดบริเวณริมฝีปาก หรือว่ากระตุ้นการเกิดการแตกตัวการแบบแบ่งตัวของต่อมไขมันบริเวณริมฝีปาก ที่เมื่ออายุเยอะขึ้นมันจะมีปริมาณที่การสร้างที่น้อยลงหรือว่ามัน loss ลงไปทำให้ปากเรางุ้มเราเหี่ยวปากตกเสียรูปทำให้เราดูหน้าแบบบูดบึ้งดูแบบริมฝีปากไม่อวบอิ่ม ตัวเนี้ยก็จะเข้าไปช่วยกระตุ้นทำให้เนื้อปากเราอวบอิ่มขึ้นเมื่อใช้หลังต่อเนื่องเป็นประจำสองเดือนขึ้นไปนะคะ โดยที่ไม่เป็นการบางคนชอบถามว่าเฮ้ยแล้วเป็นอย่างเงี้ยมันจะทาแล้วมันจะจี๊ดปะหรือมันจะรู้สึกแบบ มีอะไรมากระตุ้น